ฟอร์ดนะครับวันนี้ XLT ติดตั้งไฟหน้า Bi-L E D ไฟวงแหวน ไฟ Daylight แล้วก็มัดแตงนะครับ เราดูไฟเดิม อันนี้คือความสว่างของไฟเดิมนะมาไม่เท่ากันด้วย ระดับไฟไม่เท่ากัน เคยโดนปรับตั้งมาแล้ว เดี๋ยวลุยเลยครับ ติดตั้งเสร็จแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวมาชมกันนะครับ สวัสดีครับผมช่างบาสไฟซิ่งนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งตุลานะครับหกเจ็ด เอ่อเราจะมารีวิวเป็น Ford XLT นะครับ ลูกค้ามาจากระยองจัดชุดใหญ่นะครับ มีไฟหน้า Bi-L E D ไฟมัดแตงไฟ Daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไฟวงแหวนด้วยมาเดี๋ยวมาดูกันว่าสวยขนาดไหน สตาร์ทรถเลย โอเค เป็นไฟมัดแตงนะครับ เกรดอย่างดีนะครับ พร้อมกับไฟ Daylight Turn running อ่ะ เปิดไฟเลี้ยวขวาหน่อย นะครับ ปิดไฟเลี้ยวเลย เปิดไฟหรี่ นะครับ ไฟหรี่วงแหวนแถมให้ฟรีนะครับ ชุดไฟหน้า Bi-L E D Raptor เอ่อ เปิดไฟหน้าเลย นี่ครับ ไฟหน้าเคลือบสารโพลาไรซ์ของแท้ต้องสกรีนคำว่า Raptor นะครับ โอเค โอ้โอ้ย ขอไฟสูงหน่อย ไฟตาม โอเค นะครับ เทียบกับตอนมาดูนะครับ คนละเรื่องเลย ปิดไฟหน้า เปิดตัดหมอกหน่อย โอเคตัดหมอกก็จะช่วยด้านล่างนะ นี่ครับ อันนี้คือตัดหมอกอย่างเดียว อ่ะ เปิดไฟหน้าหน่อย ปิดไฟหน้า โอเค ก็ตัดหมอกไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับ มันไม่มีอะไรคุมแสง มันจะฟุ้งเข้มด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ เราใช้แค่ไฟหน้าอย่างเดียวก็อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเทสไฟหน้าดูนะครับว่า สว่างขนาดไหนนะครับบนถนน โอเค ปิดไฟหรี่เลย ขอไฟเลี้ยวข้างนู้นหน่อย โอเค ปิดไฟเลี้ยวเลย โอเคนะครับ ใครสนใจงานติดตั้งไฟหน้าเนียนๆดีๆแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับ บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรี สวัสดีครับ ส่งงาน Ford XLT หนึ่งตุลา ฟิล์มเซรามิกหกสิบ ฟิล์มข้างแปดสิบ สบายอะ อันนี้พี่กลับที่ไหนนะ
เดี๋ยวกลับปลวกแดงครับ
ปลวกแดงระยอง ไอเส้นหน้าร้านผมอะที่เขา ที่พี่วิ่งมาทางที่มันดีๆอะ
อ่า
ฝนตกหน่อยๆอย่างเงี้ยรถลื่นเยอะเลยนะพี่ต้องอย่าขับเร็ว เส้นหน้าร้านผมว่าที่วิ่งไปทางนู้นแล้วฉีกออกสามสามหนึ่งอะ
อ๋อ อ่าสามสามหนึ่ง
ฝนตกนิดเดียวรถลื่นกันเป็นแถวเลย
คนละเรื่อง
สมราคาพี่แล้วประกันเยอะด้วยสามปี ถ้าตัวหมื่นเจ็ดเก้ามันจะเป็น เจ็ดสิบแปดวัตต์ แต่จริงๆมันอย่างที่ผมบอกมันจบตั้งแต่ห้าสิบห้าวัตต์ตัวนี้ละ ไม่ต้องไปใส่แพงอะไรขนาดนั้น ออกคมๆ ดูแลหน้าเลนรถอย่างเดียวอย่าให้มันสกปรก
จริงๆจากตอนแรกกะว่าจะไปแปลงและใส่อีกหน้าหนึ่ง ของตัว Next Gen เนี่ยแต่ว่าเราไม่ชอบ ตรงที่มันตัดเป็นกล่องสี่เหลี่ยมมากเกินไป ยังชอบหน้านี้อยู่
อืม ดูนอกรถกันหน่อย ลองปิดไฟนะ เปิดไฟไฟต่ำนะนี่ไฟสูง ไฟต่ำ โอเคจบส่งงานได้ เรียบร้อย ขอบคุณลูกค้าเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับมาจากปลวกแดงระยอง บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับผม